สวัสดีค่ะ ช่องจัสมินพยากรณ์นะคะ สวัสดีทุกคนนะที่ผ่านเข้ามาพบมาเจอคลิปพี่นุ้ยในวันนี้นะคะ วันนี้เนาะพี่นุ้ยได้มาทำการพยากรณ์ไพ่ยิปซีนะคะ เป็นดวงแรนดอมนะนะคะ ไม่ใช่ดวงใครของใครคนใดคนหนึ่งนะ ฟังเพื่อเป็น guideline นะคะ เป็นพลังงานโดยรวมเนาะไม่ซีเรียสนะคะ ในช่วงสามวันนี้นะนะคะ จะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณนะ เดี๋ยวให้พี่ไพ่ช่วยบอกเนาะเป็นหน้าที่ของพี่ไพ่แล้วกัน พี่นุ้ยจะเป็นคนช่วยอ่านนะคะ ให้พี่ไพ่สื่อมาทางพี่นุ้ย และพี่นุ้ยจะเป็นคนอ่านนะคะ พี่ไพ่อยากบอกอะไรไหมคะ กับคนที่ผ่านเข้ามาพบมาเจอ มาเห็นคลิปในวันนี้ของพี่นุ้ยนะคะ พี่ไพ่อยากบอกอะไรกับเขาบ้างคะว่าสามวันนี้จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างเนาะ เดี๋ยวพี่นุ้ยจะเป็นคนอ่านนะคะ พี่ไพ่จะเป็นคนอ่าคนสื่อสารคนอยากบอกเราเนาะอ่านะคะ ขอเลือกไพ่เนาะห้าใบนะคะหนึ่งสอง สามสี่ ห้าอ่าภายในสามวันนี้เนาะนะคะพี่ไพ่อยากบอกอะไรกับเราว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นกับเราไหมยังไงอุ้ยมาใบแรกเลยทุกคนสิบเหรียญ สิบเหรียญใบแรกเลยนะคะเนาะ Ten of Pentacles ขึ้นมาเป็นใบแรกเลยนะทุกคนนะเห็นไหมสิบเหรียญขึ้นมา The Hermit ขึ้นมาโอ้โหแจ่มแจ้งมากทุกคนจ๋านะคะภายในสามวันนี้นะจากใครที่รออะไรที่มันนิ่งๆอยู่สถานการณ์ที่มันนิ่งๆอยู่ตอนนี้มันจะไม่นิ่งแล้วนะนะคะ พี่ไพ่อยากบอกว่าถ้าใครที่กำลังจะซื้อนะคะที่ดินซื้อบ้านหรือต้องการจะขายที่นะคะขายรถหรือขายบ้านนะช่วงนี้นะคะคุณจะได้มีเกณฑ์ได้ขายนะภายในสามวันนี้นะหรือใครกำลังรอเงินใหญ่ๆอยู่นะคะรอเงินใหญ่ๆจากจากทางไหนก็แล้วแต่นะคะคุณจะได้รับนะคะคุณจะได้รับเนาะ และและใครที่กำลังทำเรื่องกู้นะคะเกี่ยวกับธนาคารนะคะเดี๋ยวคุณจะผ่านเนาะเดี๋ยวคุณจะได้รับนะคะ คุณจะผ่านเรื่องการกู้เงินได้นะคะในช่วงนี้เนาะนะคะและใครกำลังจะหาซื้อรถใหม่ซื้ออสังหาริมทรัพย์ซื้อบ้านนะคะตอนนี้คุณก็จะได้ซื้อนะนะคะ พี่ไพ่บอกว่าใบแรกขึ้นมาก็คือว่าเรื่องการเงินคุณจะเฮงคุณจะปังนะคะไม่ว่าคุณจะจับจะทำอะไรก็แล้วแต่คุณมักจะประสบความสำเร็จและคุณจะได้รับเงินในได้รับการรอคอยจากคุณจากคุณที่ จะให้คุณหรือคุณรอคอยเงินจากใครคุณจะได้รับนะคะจากตรงนั้นหรือคุณรอเงินจากทางไหนก็แล้วแต่นะคะคุณจะได้รับนะคะตรงนั้นเนาะ ตามเลเวลของแต่ละคนนะคะสิบเหรียญเนี่ยเป็นเป็นไพ่ที่ว่าเป็นเหรียญใหญ่ เป็นจำนวนเงินที่เยอะนะถ้าตามหน้าไพ่นะคะแต่ต้องเลเวลของแต่ละคนมันจะไม่เหมือนกันนะคะบางคนเนี่ยรอเงินแบบเอ่อ สองพัน สามพันแต่เป็นเงินที่รอแบบรอนานหรือเป็นเงินที่จำเป็นสำหรับคุณหรือเป็นก้อนใหญ่สำหรับคุณมันอยู่แต่ละ step แต่ละเลเวลของแต่ละคนบางคนขายที่ราคาเป็นสิบล้านยี่สิบล้านอะไรอย่างเงี้ยตรงเนี้ยคือเขาได้รับมันต่างกันที่เลเวลนะนะคะไม่ใช่จากการเงินเท่ากันเสมอไปนะคะสิ่งที่จะได้รับเนาะ นะคะใครที่ทำธุรกิจใหญ่ๆน่ะนะคะใครที่ทำธุรกิจใหญ่ๆเนาะ คุณจะได้รับเงินแบบหลายหลายล้านหรือหลายแสนอะไรประมาณนี้การรอคอยของคุณขายที่ขายทางคุณจะได้รับเต็มกำไรจะได้รับผลประโยชน์จากตรงนั้นเยอะนะคะคุณจะขายได้นะจะได้กำไรเยอะนะคะอืมและภายในสามวันนี้จะมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยอุปถัมภ์คุณช่วยเหลือคุณนะคะ ในในทุกๆเรื่องคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองดวงชะตานะคะภายในสามวันนี้ทำอะไรก็แล้วแต่ให้นึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้นึกถึงครูบาอาจารย์ให้นึกถึง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุ้มครองดวงชะตาคุณหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือนะคะตรงนี้เนาะและคุณมีเกณฑ์ที่จะได้ไปทำบุญเดินทางไปทำบุญด้วยนะมีเกณฑ์ให้ทานนะคะคุณเป็นคนที่รักสัตว์ด้วยนะเป็นคนที่เมตตามีเมตตาจิตที่ดีมีเมตตากับสัตว์เลี้ยงกับสัตว์สิ่งต่างๆและกับผู้คนนะคะคุณเป็นคนที่ มีความเมตตาตรงนั้นนะสามวันนี้คุณอาจจะได้เดินทางไปบริจาค อาหารสุนัขหรือแมวหรือคุณอาจจะมีเกณฑ์เดินทางไปทำบุญก็ได้นะคะเพราะคุณเป็นคนจิตใจดีมีเมตตาเนาะ The Hermit ขึ้นมาคุณเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถการงานของคุณอาจจะพัฒนาอาจจะมีเกณฑ์ได้ขยับขยายนะภายในสามวันนี้นะคะเพราะว่าความความรู้ของคุณมันเยอะนะคะคุณหยิบจับสิ่งใดคุณมักจะประสบความสำเร็จในช่วงสามวันนี้นะคะ บางสิ่งบางอย่างคุณอาจจะต้องทำอะไรได้โดยแบบกระทันหันนะไปไวมาไวคิดไวทำไวหรือต้องด่วนตัดสินใจอะไรแบบฉับพลันนะคะในช่วงนี้แต่ว่าเป็นเรื่องที่ดีนะคะเป็นเรื่องที่ดีถึงคุณตัดสินใจเนี่ยจะเร็วจะด่วนมากขนาดไหนแต่คุณประสบความสำเร็จแน่นอนตรงนี้นะคะสิบเหรียญขึ้นมาเป็นการันตีเลยนะคะแล้วเจ็ดไม้เท้าขึ้นมาคุณเป็นคนที่ขยันแล้วก็ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานหรือทุกสิ่งเลยที่คุณหวังคุณจะประสบความสำเร็จเพราะว่าตัวตนของคุณเองคุณเป็นคนที่สู้คุณเป็นคนที่มีความมุมานะเป็นคนที่ขยันทำงานทั้งเจ็ดวันนะคะแต่คุณอาจจะมีเกณฑ์ได้เดินทางแบบไวๆแบบแบบไม่ได้นึกฝันมาก่อนว่าจะต้องไปคุณจะต้องไปไวกลับไวอะไรประมาณนี้เนาะภายในสามวันนะนะคะอ่าแล้วก็คิดไวทำไวคุณจะมีเกณฑ์ได้เดินทางไปเกี่ยวกับเรื่องการงานก็ได้หรือเดินทางไปเกี่ยวกับธุระอะไรก็ได้แบบไวๆแล้วก็กลับไวอะไรประมาณนี้ต้องไปไวมาไวคิดไวทำไวแล้วก็ให้ประคับประคองด้านอารมณ์นิดนึงแต่ไม่เป็นไรนะคะคุณไม่ต้องกลัวภัยอันตรายต่างๆนะภายในสามวันนี้คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองดวงชะตาคุณอยู่แล้วนะคะตรงนี้เนาะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่บ้านนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่บ้านของคุณดีนะนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่บ้านของคุณดีนะคะบ้านคุณอยู่แล้วดีนะคะอยู่แล้วแบบดวงเฮงดวงปังเนาะใครต้องการทำงานแบบบางคนรองานเสริมนะบางคนรองานเสริมรองานพิเศษคุณก็จะได้ทำเนาะแปดไม้เท้าคุณทำงานตั้งแต่สากกระเบือยันเรือรบคุณเป็นคนที่ขยันมุมานะและคุณทำได้นะคะคุณเป็นคนที่เก่งทำงานทั้งเจ็ดวันเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถเป็นคนที่มีความฉลาดการเงินของคุณรอคอยคุณก็จะได้เงินนะสามวันนี้คุณจะได้รับเงินมาจากช่องทางไหนก็แล้วแต่แต่คุณจะได้รับแต่จะไม่ได้รับเท่ากันนะพี่นุ้ยเคยบอกแล้วว่ามันเป็นเลเวลของแต่ละคนมันจะไม่เท่ากันการเงินมันจะไม่เท่ากันนะคะและคุณจะประสบความสำเร็จด้วยนะมีเกณฑ์เดินทางมีเกณฑ์ คุณอาจจะไปไวมาไวหรืออะไรก็แล้วแต่เนาะนะคะ ให้ความเมตตากับบุตรบริวารในบ้านนะคะ ไม่ใจร้อนนะช่วงนี้ดูหงุดหงิดหน่อยนะบุตรบริวารในบ้านคนที่มีอายุน้อยกว่าหรือลูกน้องบริวารก็ได้นะคะช่วงนี้นะ ต้องใจเย็นกับเขานะคะมีเมตตาจิตกับเขาเยอะๆนะคะเนาะเดี๋ยวเขาก็เย็นลงนะนะคะช่วงนี้สามวันนี้คุณสรุปแล้วคือ คุณอ่าประสบความสำเร็จทุกๆด้านนะคะด้านการเงินก็อยู่ที่เลเวลของแต่ละคนที่พี่นุ้ยบอกไปแต่จะได้รับนะคะรออะไรไว้ก็จะได้รับจะขายที่ขายทางขายรถขายบ้านคุณก็จะได้ขายนะคะหรือคุณต้องการจะซื้อสินทรัพย์ชิ้นใหญ่ๆคุณก็จะได้ซื้อนะในช่วงนี้ผู้หลักผู้ใหญ่อุปถัมภ์และคุณมีเกณฑ์จะได้ทำบุญไพ่บอกว่าสามวันนี้ให้คุณสวดมนต์นะคะสวดมนต์แล้วก็ไหว้พระเนาะขอพรหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะเวลาที่คุณจะออกจากบ้านหรือคุณจะทำอะไรก็แล้วแต่ให้นึกถึงท่านนะคะท่านคุ้มครองดวงชะตาคุณอยู่นะการงานคุณประสบความสำเร็จแน่นอนนะคะอืมนี้พี่นุ้ยอ่านจบแล้วเนาะนะคะภายในสามวันนี้สิ่งที่จะเกิดขึ้นพลังงานที่ดีพลังงานที่ตรงใครที่ เห็นไหมไพ่มันขึ้นมามันบอกแล้วว่าบทสรุปมันดีหมดทุกอย่างให้คุณรับเอาไว้เลยนะคะแต่พี่นุ้ยก็รับไว้แน่นอนนะคะสิ่งที่ดีจะเกิดขึ้นกับคุณแน่นอนนะคะภายในสามวันนี้เนาะนะมีเกณฑ์ที่จะได้ทำงานหลายหลายสิ่งหลายอย่างเนาะอย่างที่พี่นุ้ยบอกไปนะคะอ่าแล้วก็ยังไงแล้วถ้าใครพลังงานตรงไงกดรับเอาไว้เลยนะใครที่ไม่ชอบยังไงเลื่อนผ่านได้ปิดคลิปได้นะคะหรือจะดูดูต่อได้เนาะพี่นุ้ยขอฝากช่องจัสมินพยากรณ์ด้วยนะคะอ่ายังไงแล้ววันนี้พี่นุ้ยขอลาไว้เพียงเท่านี้นะคะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ